โอ้โห
เนี่ยเวียงแค่นี้เดียว
ดูครับดู ไอ้โดก็
เหลือไปซะอีก
อ้าว เดี๋ยวปลาหมอก็มีทีนี้ครับ
นี่ไงปลาหมอตัวใหญ่เลย
สุดยอดเลยย่างเกลือ FC นี่ครับนี่ครับไอ้โดครับไอ้โดไอ้โดเนี่ยครับนี่ไอ้โดนี่ไอ้โด
นี่ปลาหมอเนี่ย ไอ้โดใจเสาะ
<laughs> ไอ้โดไอ้โดเนี่ยครับ ดี FC ก่อนไปยังไงบ้างในมือเนี่ย
จ้า
ไปไม่จะพาไป
ไม่กินปิ้งปลาหมูเก้าแล้วจ้า
<laughs>
ปิ้งปลา
ก็อยู่กับว่าดี FC ครับมาครับมาเมื่อนี้กินปิ้งปลาครับ เมื่อนี้เตรียมของมาพร้อมพี่น้อง เตรียมของมา ของหลายอย่างหลายแนวเลยเมื่อนี้เตรียมมาเป็นคันรถผมได้ครับ เตรียมของมาเมื่อนี้พี่น้อง เสบียง <laughs> น้ำพี่น้องเตรียมมาพอได้ที่ขายพอได้รวยจามติ้วเขา แล้วก็อันนี้เป็นยังไง ปิกนิก เตรียมมาครับเตรียมสูบเล่มเบอร์ดิพี่น้อง ได้เป็นจะได้ กินมาเนาะอยู่ถนนใกล้ๆถนนบางนาตราดที่เราครับมัน ถนนบางนาตราดครับ อยู่ใกล้ๆบ้านช่างวุฒินี่แหละครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกด Subscribe ตามเด้อกระดิ่งครับ ผลลูกพี่หาปลาอยู่บน ไปเบิ่งลูกพี่ก่อน เอาขึ้นนางโยงสิ ฮะ ไป
ไปจ้าไปเบิ่งปลามื้อนี้
ไปจ้าพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเอาปลาเมื่อนี่ จะสิเป็นจะได้กินเฮ้ยบ่ได้กินกับจำมาเบิ่งกันไป ไปยัง
เนี่ย
ไปย่างไป <laughs> ซ้ายขวาซ้าย <laughs> ผลครับจะสิได้บ่ได้พี่น้องไปเห็นสู้ปลานะครับสงสัยสิได้ปลาเสโดใหญ่ครับ ไปพี่น้องเป็นไงได้ไหม
วันนี้
ได้ไหมครับ
ได้
วันนี้ลูกพี่ได้ปลาใหญ่นะครับวันนี้เนี่ยผมเตรียมมาหมดแล้วน่ะ ทั้งเหล้าทั้งอะไรอยู่ในรถเต็มหมดเลย ทั้งหม้อฟงหม้อไฟ
โอ้เย็นนี้งานใหญ่เลย
เตรียมมาแล้วอยู่ในน่ะ
โอ้เวียงปังเวียงปังมันกระทุ้งแหขาดแหขาด
ฮะ
เวียงเขาเวียงข้อมันกระทุ้งที่ปื้ดเดียวออกเลย
เดี๋ยว
ไอ้ดูเนี่ย เนี่ยหัวแหเนี่ยมันกระทุ้งปื้ดเดียวน่ะ
ได้
ได้สองตัว
ได้สองตัวได้กลางขายด้วยไหม
กลางทำไมแหเวียงทีเดียวก็มาแล้ว
เดี๋ยว
เนี่ย
ไหน โอ้โห
เนี่ยเวียงแค่นี้เดียว
ดูครับดู ไอ้โดก็
เดี๋ยวไปซะอีก
อ้าว เดี๋ยวปลาหมอก็มีทีนี้ครับ
นี่ไงปลาหมอตัวใหญ่เลย
สุดยอดเลยย่างเกลือ FC นี่ครับนี่ครับไอ้โดครับไอ้โดไอ้โดเนี่ยครับนี่ไอ้โดนี่ไอ้โด
นี่ดูปลาหมอเนี่ย ไอ้โดใจเถอะ
<laughs> ไอ้โดไอ้โดเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูจากที่ได้ปลาเราเนี่ยแต่ดำมันกระเด็นใบมะกรูดครับ
ใส่ต้มปลาจ้ะ
ใส่ต้มปลาเฮ็ด
ใส่ลาบปลา
ปลาหมอไฟเห็นบ่ครับเฮ็ดจังได
จ้ะ
เอาไปหลายๆครับนี่ได้ลาบเบิ่งตัวมะกรูดกระปุกที่นี่เลย FC นี่
งามเนาะ
โอ้คือหูดเอา <laughs> หูดเอาหูดเอาเลยครับ โอ้นี่เล่าผ่าตัวนี่พี่น้อง
เออ
ไป ครับ หลอดกลับขึ้น
ไม่ผ่าดอก
มันมีผ่าหรอกแต่ว่าหลอดกลับขึ้นคือเรา ครับ ไป นี่ เอ๊ะ ดูได้เนี่ย เอากล้องมาถ่ายรูปก่อน ถือไว้ถือไว้ ยกขึ้นยกขึ้น โอ้โหดูครับนี่
ปลาคอไหม
ไอ้ดู จะดู นี่จะดู เบิ่งครับ FC ครับไปไปโบ้ไปเบิ่งปลาหมอตัวนี้ครับ ตัวเริ่มเลยโอ้หอมใบมะกรูดนะครับ ไปย่างดากบิดริ้วริ้วไป ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้อยู่ทางไกลทางไกล ครับ สมอยากอยู่ครับเมื่อ <laughs> หัวฟูเบิดบัดเนี่ยวะ พี่น้อง กินปลากัน ไปดูกันเลยพุ่นนะครับ ต้นมะพริกต้น มะเขือพวงต้นยังหลายเนาะ นี่ครับพริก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 เดี๋ยว
จะค่อยมาเก็บเอาดอก
พริก ครับพริกต้นใหญ่ๆเลยครับ ครับต้มยำแบบนี้เลยครับลูกพี่บอกว่าให้ต้มยำ <laughs> มาเดี๋ยวก่อน <laughs> ได้แก้วเดี๋ยวก็เดิน <laughs> เดินสายเดินเป๋นะครับ
จะหาที่ติดเตาเนี่ย
ฮะ
หาที่ติดเตาเนี่ย
มาร้อนแล้วมาร้อนแล้ว
เตาเนี่ย
เตานี่
โอ้เตานี่เหรอ
โอ
ไม่ใช่เตา
้
นี่ก็จะเป็นย่างครับปลาเนี่ยปลาเยอะแยะเลยครับเนี่ยขึ้นจาก
นั่น
เอาถ่านออกก่อนนี่มั้งมันไม่ติดแล้วมั้งอ่ะ
เนี่ยครับอยากกินเจโดอยากกินอะไรมีหมดเลยครับ
เอา
ความสุขในเมืองกรุงนี่แหละครับเนี่ยเจ้าของ
มันจะติดให้เหรอ เฮ้ย
ธุรกิจ3พื้นที่3,000 กว่าล้านนะครับเนี่ยที่นี่ครับไม่ใช่พูดเล่นนะครับเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ
เป็นหนี้เขาเนี่ย3 ล้าน ที่เป็น100 ล้านเนี่ยเป็นหนี้
เอาก่อน
มันเป็นหนี้เขาไม่ใช่ มีหรอก
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ
เขาบอกเขาเป็นนี่เดี๋ยวพวก
เป็นไงครับรสชาติ
โอ้แซ่บหลาย เนี่ย แต่อ่อนเผ็ดครับ
อ่อนเผ็ดนะ
อ่อนเผ็ด
พริกเนี่ยครับพริกเนี่ยชะโดนะครับเนี่ยชะโดครับชะโดหม้อไฟ
เนี่ย กะเหลี่ยงแต่ไม่อยู่ใกล้กะเหลี่ยงนะพริกกะเหลี่ยงจริงอ่ะ
ครับนนครับกำลังเดือดเลยยกหม้อมาจากบ้านเลยครับ
เนี่ย
เนี่ย
ไก่โมโหแล้วเนี่ย
กินกันไปเดินไปครับผม
ลูกทุ่งแล้วก็กินย้อนยุคอ่ะกินแบบสมัยเก่านึกถึงอดีตตอนสมัยเก่าอ่ะเรากินอ่ะ
ครับ นะ
มันก็มีความสุขปู่ย่าตายายเรากินให้ดูอ่ะ
เอา ใช่ ชนแก้วก่อน <laughs> วันนี้ลูกพี่จะพาเมามาเขาบอก
เมาแล้วเดี๋ยวผมเมาไปนอนแล้ว เมาก็นอน
อาจารย์ใหญ่ผมบอกว่าเมาก็นอน นี่ครับ ไปเรื่อยๆ วันนั้นขับรถเหยียบไม่ถึงบ้าน จริงๆตามเอ๋
เหรอ อะไรผมเมาเนี่ยผมไปเมานะ นี่หายมีแต่ปืนไปแม็กหายไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
ที่ไหนเห็นไหมทีนี้
นี่มันร่วงอยู่ด้วยในโคนมะพร้าวอ่ะ
โอ้ ไม่ได้เลยนั่นน่ะ
แม็กร่วงไปอ่ะ
เมาจนปืนหายครับ
ไม่ <laughs> ปืนหายแม็กหาย
เมาจนแม็กหาย โอ้รสชาติเปรี้ยวเดี๋ยวตำพริกหน่อยนึงเนาะใส่เนาะ เดี๋ยวครับแป๊บนึง
ถ้าเปรี้ยวกว่านี้ไม่
เนี่ยครับ ย่างปลาหวานๆนะครับ
แต่เด็กหวานๆยังไม่มา
นี่ก็ <laughs> อาจารย์ใหญ่บอกว่า
เด็กหวานๆยังไม่มา
เด็กหวานๆยังไม่มาครับ
เดี๋ยวไอ้ตะแกรง
ครับนี่ลูกชายอาจารย์ใหญ่ครับทั้งไลฟ์ซีนะครับ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวตะแกรงบินนะเดี๋ยว ทำไลฟ์สดนะสดจริงๆ
เนี่ยครับ ปลาอันนี้ปลาชะโด นี่ร้อนๆเลยนี่ครับ โอ้โห สุดยอด FC ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่เข้ามาดูนะครับผมเนี่ย
ฝากกดติดตาม
บรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้นะครับ
Subscribe ตามด้วยกระดิ่งนะครับผม
ลูกโตแล้วไม่ต้องมาทำอะไรแล้วก็คืออย่างเงี้ย
เนี่ยครับ หาไม่ได้ครับบรรยากาศในเมืองกรุงครับ
ทำบุญมั่งอะไรมั่ง มันคิดอะไรคนเรา
หากินยาก แล้วก็
มันอยู่ไปมันก็ คนเราไม่ได้อมตะอยู่ได้ตลอดชีวิตมัน
อันนั้น ย่างปลาหวาน
ทำบุญมั่งอะไรมั่ง
เราก็ทำไว้ให้ลูกเลย สุดท้ายไปก็เอาไปไม่ได้สักอัน
ไปไม่ได้หรอก ก็ทำอ่ะคือถ้าเราไม่ทำเลยมันก็ไม่มีความสุขนะช่างวุฒิ เหมือนชีวิตมันขาดอะไรไปอ่ะถ้าเราทำไปด้วยนะมันจะได้
ครับเป็นยังไงครับอร่อยไหม
แซ่บจ้า
แซ่บ
แซ่บ
เดี๋ยวกลับไปบ้านเนี่ยแซ่บอย่างนี้อย่างจะตี
ครับข้าวเหนียวเอามาด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้เนาะ
จ้า
ครับ
มาไปเลยจ้า
บอก FC ด้วยว่าเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวโดน
สวัสดี FC ก่อนสวัสดี FC ก่อนสวัสดี FC ก่อนครับลูกพี่ใหญ่
ร้อนร้อน
ครับ
หน้าแดงแล้ว
รถอยากติดเลย รถติดเยอะ
รถติดมากเลย